สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ ปี้อ้ายครับผม วันนี้เฮากลับมาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ แลงวันนี้นะครับ น้องบ่าวก็จะมารังสรรค์เมนูในส่วนของต๋ำน้ำพริกน้ำปูนะครับ คือสังเกตดูนะครับ วัตถุดิบเฮาง่ายมากเลยนะครับ เฮาจะใจ๊ในส่วนของพริกหนุ่มเฮานะครับ พริกหนุ่มเฮาจะเอาไปเปิ้นฮ้องว่าย่างไฟหื้อสุกละ แล้วก็เฮาจะแกะในส่วนตี้ดำๆ เปิ้นออกไปนะครับเนาะ นี่ เฮามาดูส่วนผสมกั๋นเลย หลักๆ ก็จะมีหอมขาวนะครับ เกลือ นี่น้ำปูเฮานะครับ แล้วก็โอมามินะครับ โอ้ สูตรนี้ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกั๋นเลยนะครับ ครับผม เฮาดูขั้นตอนการทำเลยเนาะ อ้วนเนาะ อันดับแรกเฮาใส่
เจ้า เฮาก็เอาเกลือลงไปสักหน้อยนึ่งเจ้า กระเทียมแล้วก็พริกลงไปพร้อมกั๋นหมดเลยเจ้า
สูตรนี้ง่ายๆ มากเลยครับผม
สมมุติสก๊อตเทปนี่เป๋นกาว
โอ้ เอาเลยลูก นี่นะครับ ถือว่ามาแอ่วผ่อกั๋นนะครับ ปี้อ้ายครับผมนะครับ ต๋ำน้ำพริกน้ำปูนะครับ ยังบ่ทันหยัง มันเหมือนจะแบบกลิ่นจะเหมือนน้ำพริกหนุ่มนะครับ ปี้อ้ายครับผม
ถ้าเฮาบ่ใส่น้ำปู เฮาก็กิ๋นแบบนี้ เฮาก็เป๋นน้ำพริกหนุ่มได้เจ้า
นี่ไอ้ปืนนี่
เนี่ยนะครับ หาอยู่หากิ๋นกั๋นง่ายๆ ปี้อ้ายครับผม เอาละ ก็นั่น พระเอกมาแล้วนะครับ น้ำปูเฮา
เจียงฮาย
น้ำปูนี่ทำเองนะครับ การันตีเลยนะครับ สำหรับน้ำพริกน้ำปูนะครับ ปี้อ้ายครับผม เฮาจะกิ๋นประมาณว่าแบบกับจิ๊นปิ้งกา แล้วจิ๊นทอดนี่สุดยอดนะครับ ป๋าปิ้งกาเนาะ ว้าโต้ สุดยอดแต๊นะครับ
หอม
หอมเนาะ อ้วนเนาะ เวลาน้ำปูไปโดนกับพริกอะ มันหอมแต๊นะครับ จะหอมเล่นนะครับ <laughs> นี่ ขอบคุณนะครับ ปี้อ้ายครับผม ตี้เข้ามาติดต๋ามช่องน้อยๆ นะครับเนาะ น้องบ่าวก็ฮู้สึกภูมิใจ๋ขนาด
เฮาก็ใส่ผงนัวลงไปเลยเจ้า น้อยนึ่ง
นี่นะครับ รับรองปี้อ้ายครับผม โอ้โห หน้าตาน่ากินมากเลยครับผม
โอเคเจ้า แค่นี้ก็แล้วแล้วเจ้า
ครับ
เจ้า
อื้อหือ เป็นไงครับ เจ๊ครับผม ครับ จะใดน้องขอฝากเมนูสำหรับวันนี้นะครับ น้ำพริกน้ำปูนะครับเนาะ วันนี้หากมีหยังผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับ จะกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องบ่าวแล้วก็ครอบครัวตวยนะครับเด้อ ถือว่ามาแอ่วหากั๋นนะครับเนาะ บางเตื้อคลิปอาจจะตะกุกตะกักพ่องนะครับ น้องบ่าวขอสุมาอภัยนะครับ วันนี้น้องก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ อื้อหือ เด็ดแท้ น้ำพริกน้ำปู